เอาละครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Dokkan Battle นะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กับการคืนชีพของ LR Golden Freezer สีฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครนี้ก็ได้ทำการฝึกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่นอนคลังเนี่ยยาวมากๆนะครับไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะ ซึ่งตอนที่ผมได้มันมาเนี่ยก็คือใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แค่บางด่านเท่านั้นแหละ อาจจะเป็นพวก วี ดี ยู ซี ที่ไม่ได้แบบยากมาก หรือว่าเกมที่แบบไม่ได้ยาวมากเออมันก็สามารถใช้งานได้นะครับ แต่ว่าพอมาในปัจจุบันนี้คือตัวละครนี้มันเล่นไม่ได้เลยนะก็การ อี ซี เอ ของตัวละครนี้นอกจากที่ตัวของมันเองเนี่ยจะเก่งขึ้นแล้วนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่จะมาช่วยเติมเต็มตัวของ Golden Freezer สีเขียวได้ดีมากๆ เพราะว่าสามารถลิงก์ด้วยกันได้ถึง ห้า ลิงก์เลยนะครับ ก็ในส่วนของคู่ buddy เนี่ยก็คือมีแบบรองรับอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าไม่ได้มีตัวละครเก่งๆ เยอะขนาดนั้นนะเออแต่ว่าก็มีบางตัวที่ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของ Link Skill เนี่ย อันนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วย เพราะว่าไม่มี Link Big Bad Boss นะครับ ถ้ามีนี่ก็คือดีเลย แต่ว่าก็นั่นแหละมันไม่มีนะครับ ส่วนการใช้งานจริงจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูความสามารถไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนของไม้ตาย สิบสอง คีนะครับจะทำการเพิ่ม attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ทำ damage Colossal แล้วก็จะทำการ lower attack กับ defense อีกฝ่าย ส่วน สิบแปด คีจะทำการ Get Rest Attack แล้วก็ Rest Defense หนึ่ง turn แล้วก็ทำ damage Mega Colossal นะครับ ก็ในไม้ตายก็คือไม่ได้มีอะไรมาก เพิ่ม attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ แล้วก็เพิ่ม Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ส่วน Passive Skill นะครับจะเปิดใช้งาน Intro แล้วก็จะมีการ์ดเป็นเวลา หนึ่ง turn แล้วก็ Defense จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม turn แล้วก็จะได้โอกาส cri แล้วก็ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โอกาส cri แล้วก็ลด damage จะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง turn ที่ผ่านไปนะครับ ก็จะไม่ลดเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะนะ ก็ถ้าเกิดแบบเต็มที่ของมันแล้วอะตัวละครนี้ก็จะสามารถลด damage แล้วก็ได้โอกาส cri สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่จริงๆมันก็ใช้เวลานานอยู่นะ คือผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน สอง turn ของตัวละครนี้หรือว่า สอง turn ที่มันผ่านไป เพราะว่าก่อน อี ซี เอ เนี่ยมันเป็นทุกๆ turn ที่ผ่านไป แต่พอหลัง อี ซี เอ มาแล้วปุ๊บ มันจะเป็นทุกๆ สอง turn ครับ เท่ากับว่าการลด damage แล้วก็โอกาส cri เนี่ยมันจะไม่ได้ลดไปเร็วขนาดนั้นนะฮะ ส่วนความสามารถพื้นฐานนะครับจะมี cri ตั้งต้น หก แล้วก็ Attack กับ Defense ตั้งต้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี เอช พี เนี่ยเท่ากับหรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะได้ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็การันตีเบิ้ลไม้ตาย แล้วก็ทุกครั้งที่ยิงไม้ตายจะได้ cri เพิ่ม หนึ่ง สูงสุด สาม แล้วก็ Defense เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทุกครั้งที่โดนโจมตีจะได้ cri เพิ่ม หนึ่ง แล้วก็ Attack เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใน turn ที่ สาม ขึ้นไปนั้นตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ Attack จะเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็การันตี cri เมื่อ เอช พี เนี่ยเท่ากับหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อ turn ที่ ห้า ขึ้นไปนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ Attack Defense จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีในตำแหน่งที่ สอง หรือ สาม แล้วก็ turn ที่ เจ็ด ขึ้นไปนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ Attack Defense จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีในตำแหน่งที่ สาม นะครับ ก็คือ mechanic ในการเล่นของตัวละครเนี่ยมันจะประมาณว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยตัวละครจะสามารถยืนตำแหน่งหนึ่งได้ ก็คือแบบเป็นยืนแทงให้เพื่อนไปเลย แต่ว่าหลังจากที่ผ่านไปแต่ละ turn แล้วเนี่ยการที่ตัวละครเนี่ยมันจะค่อยๆถอยไปในตำแหน่งที่ สอง หรือ สาม เนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครนี้มันต้องการที่จะโจมตีหรือยิงไม้ตายก่อนเพื่อที่จะได้เพิ่ม defense จาก passive แล้วก็ไม้ตาย สิบแปด คีนั่นเองนะครับส่วนความสามารถที่เพิ่ม attack สามร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมลืมบอกไป อันนี้จะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียว แต่ว่า มันก็น่าจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากๆ เพราะว่า Attack แม่งขึ้นแบบเยอะมากๆ แล้วก็มีการตี cri มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขในการใช้ก็คือมันต้องเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ส่วน Active Skill นะครับ เงื่อนไขในการใช้ก็คือจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเลือดเท่ากับหรือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ turn ที่ สาม ขึ้นไปนับตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ ส่วนความสามารถคือจะทำการ Massively Raise Attack ชั่วคราว แล้วก็ทำ damage ไม่แล้วก็ทำ damage Mega Colossal ใส่ศัตรูทุกตัวนะครับ อันนี้ก็ก็ดีนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้น เพราะว่าหลายๆตัวละครในเกมนี้คือมันทำ damage แบบ ultimate ไง แต่ว่าตัวละครนี้มันทำ damage Mega Colossal แต่โจมตีใส่ศัตรูทุกตัว คือถ้าเกิดไปใช้ในตอนที่มันได้ passive attack เพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะแรงมากๆเลย ส่วนในเรื่องของทีมนะครับ ตัวละครนี้ก็สามารถอยู่ได้หลากหลายมากๆนะครับ การมาของตัวละครนี้คือแบบน่าจะทำให้ทีมหลายๆ ทีมมีตัวแทงที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะนะ คือในตอนนี้ถ้าเกิดแบบหลักๆเลยนะที่ผมนึกออกเนี่ยหนึ่งและคือ Movie Boss ที่เราสามารถเล่นกับตัวละคร Golden Freezer สีเขียวได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดได้เอง แต่ถ้าเกิดคุณเปิดได้นะครับ คุณสามารถเล่นในทีมอื่นได้อย่างเช่น Battle of Fate ที่จะมีตัวละคร Go Freeze สิบ ปีที่เป็นผู้นำ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็เล่นได้แล้วก็เป็นคู่ลิงก์ที่ดีกับตัวละครนี้ได้เช่นกัน ก็คือได้สี่ลิงก์นะฮะ แล้วก็ตัวของ Go Freeze สิบ ปีเนี่ยสามารถลิงก์ด้วยกันกับตัว Golden Freezer สีเขียวได้ดีมากๆด้วยนะนะ ส่วนอีกทีมหนึ่งที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ก็คือมาแรงมากๆในช่วงนี้นะ ก็คือทีมของ Omega Shenron นั่นเอง ซึ่งทีมเนี่ยคือเอาจริงมันเก่งแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่ามันมันเก่งอะ <laughs> เออ ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะไม่ได้มีพื้นที่พอจะให้เข้าไปนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราไปเล่นใน mission ตัวร้ายห้าสีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบเออมันต้องเล่นให้ครบสีอะตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครสีฟ้าที่ดีได้ในทีมนี้นั่นเองนะครับอ่ะพูดคร่าวๆกันสำหรับการจัดทีมของตัวละครนี้นะครับ จริงๆมันก็มีอีกเยอะแหละ แต่ว่าถ้าเกิดหลักๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ส่วนการอัพ potential นะครับตัวละครนี้ก็มีโอกาส cri มาให้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าในช่วง late game มันจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีมาให้อยู่ดีนะนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะมีการันตี cri มาให้ถึงแม้ว่าจะครั้งเดียวก็ตาม แต่จริงๆก็สามารถอัพเป็นเฉลี่ยได้ เพราะว่าการเบิ้ลไม้ตายของตัวละครนี้มันก็ทำ damage ได้มากขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยในการป้องกันที่มากขึ้นนะฮะ ก็คือแบบได้ damage แรงขึ้นอย่างเดียวประมาณนั้นแหละ ส่วนการป้องกันก็คือได้แค่จาก สิบแปด คีเท่านั้นนะฮะ
それではお見せしましょう。私の新たなる進化を。ほっほっほっほ。わかりやすく金色にしてみましたが、単純すぎましたかね。安っぽいネーミングですが、ゴールデンフリーザとでも言いましょうか。
เอาละครับในตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านของโกคูนะครับก็ทีมที่ใช้เนี่ยเป็นทีมของโอเมก้าเชนรอนหรือทีมปลาดุกที่เราเรียกกันนั่นแหละนะฮะซึ่งตัวละครนี้จะได้ lead จากตัวละครของโอเมก้าเชนรอนเนี่ย สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็คือได้แบบเต็มที่นะส่วน defense ตั้งต้นตอนนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น แล้วก็คู่ลิงก์นะครับได้ทั้งหมดหนึ่งลิงก์นะหนึ่งลิงก์เหมือนเดิม Fierce Battle นะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเราให้ตัวของฟรีเซอร์ยืนตรงนี้ไปแล้วกันแต่ไอตัวด้านหลังจะไหวไหมอ่ะ ดูเหมือนจะไม่ไหวไงไม่รู้อ่ะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะยิงไม้ตายตรงไหนอ่ะ เอ๊ะก็เก็บลูกแก้วไปนะครับ support เพิ่มอีก อืม defense ตอนนี้ ห้าแสนแปดหมื่น แล้วนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครนี้จะตีเท่าไหร่แบบไม่มีคู่ลิงก์นะนะ ตีมา attack เพิ่มขึ้นนะครับ สามสิบสองล้านนะตัวปลดหนึ่งเส้นทาง ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะนี่ขนาดแบบยังได้ลิงไม่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เออ แล้วก็ สิบสองคีไปนะครับสิบสองคีจะสามารถลดอ่า attack ศัตรูได้ด้วยนะใช่ไหม ใช่ แล้วก็โดนไม่ตายเลยอันนี้คือดีมากเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เราทำการโจมตีไปแล้วนะครับแล้วก็ทำการลด attack ไปแล้วด้วยนะ ก็น่าจะไม่ไหวอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวดูกัน ว่าโบลี่มันจะ มันจะตีบ่อยแค่ไหนนะครับ อืมมาครั้งที่สอง ตอนนี้สิบล้านแล้วแต่ว่า defense ไม่รู้จะเยอะหรือเปล่าลด damage จะไม่ได้ว่าโอ้โหตีไม่เข้าเลยโอ้โหแล้ว เอ้า โอเคแต่กูตายอยู่ดีแหละ แต่โอเมก้าชลอนมีลด attack ศัตรูปะ เหมือนจะลดเหมือนจะลดเยอะอยู่ โอเคกูรอด <laughs> รอดอยู่นะฮะเฮ้ยเท่ากับว่าติดอืม เดี๋ยวนะแต่ว่ามันไม่มีคู่ลิงก์เลยดิ ไอไอฟรีเซอร์ full power มันมาช้าเกินนะฮะถ้ามาเร็วกว่านี้ก็น่าจะโอเคแหละ ไปเลย ตีไปฮะ อืม แต่ก็ไม่คิดว่าจะรับ damage ได้แบบไม่ตายนะคือถึงแม้ว่าจะโดนหนักก็จริงแต่ว่าเรา เรามีเลือดเยอะไง เปิดโดเมน แล้วก็สามารถใช้ Active ได้แล้วนะครับก็ทำการกด Active ไปเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะ ได้ประมาณไหนซึ่งตอนนี้ก็ได้สองลิงก์อ่ะก็เพิ่มมาอีกลิงก์หนึ่งมีลิงก์ LR ด้วยก็น่าจะตีแรงขึ้นแหละไป
ちくしょう。ちくしょう。貴様もろともこの地球を破壊してやる。
โอเค หลังจากที่โจมตีไปแล้วนะครับ ก็ defense ตอนนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น นะ ก็ตอนนี้เราอยู่ turn ที่สี่ มันปรากฏตัวในตอน ยัง ตอนนี้ยังใช้ passive ที่ยืนตำแหน่งสองไม่ได้นะ ก็ยืนแบบนี้ไปแล้วกันนะครับ ได้สองลูกเหรอ อย่างนี้ล่ะ ได้เพิ่มอีกไหม ก็สองลูกเหมือนเดิม ก็ เก็บไปเลยกันนะครับ มา ตีมา อืม โอเค passive ครบแล้วนะฮะ มาดูกันว่าตีเท่าไหร่ สี่สิบเก้า ล้านนะ ตัวปลดหนึ่งเส้นทาง แล้วก็ link skill ไม่ได้ดีด้วย ได้มาอยู่สองลิงก์ แต่ก็เป็นลิงก์ที่สำคัญอะ Fierce Battle กับ Legendary Power แต่ไม่เบิร์นไม่ตายเลย แต่ผมว่าผมน่าจะตายแล้วแหละ เพราะว่ามัน ด้านหลังอะ เออ <laughs> ด้านหลังอะมัน มันน่ากลัวเนี่ย ถ้าเกิดจะเล่นเกมยาวกว่านี้ก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่เล่นเกมยาวกว่านี้ ถ้าเกิดเราจะใช้ passive ที่ยืนตำแหน่งสองกับสามอ่ะ เออ มันต้องเล่นเกมยาวนะครับ หรือไม่ก็ทีมเราต้อง damage แบบน้อยจะจัดอ่ะ หรือไม่ก็ไม่ตายอ่ะ เราต้อง เราต้องไม่ตายด้วยนะ ถ้าตายนี่ก็คือเกมเร็วอยู่ดีอ่ะ อืม ไปไป ไม่แน่ คือยังไงมันก็ไม้ตายแน่ๆ เหมือนการันตีสองครั้งอะ อันเดฟายไปหนึ่งทีเนี่ย ถ้าโชคดีก็คือ กลับมาอีกครั้งกับทีมใหม่นะครับ ก็เป็นทีมของ Battle of Fate นะ ซึ่งตัวละครหลายๆตัวก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ดีนะครับ ก็คือ <laughs> เปลี่ยนแค่บางตัวละครออกเท่านั้นก็เปลี่ยนผู้นำแล้วก็เปลี่ยนตัว support อย่างโบลี่สีแดงออกไปเนี่ย แล้วก็ใส่ตัวของโกฟีสิบปีมาเป็นผู้นำ lead แทนนะครับ โอเค ก็ในตอนนี้ defense อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น นะ ยืนตรงกลาง ตอนนี้ defense สี่แสนเก้าหมื่น เท่าเดิม แต่ว่าคู่ลิงก์ได้ทั้งหมดสี่ลิงก์เลยเด้เลยนะครับ <laughs> โอเค ลิ้นพันกันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยว โดเมน เดี๋ยวค่อยเปิดใช้งานแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวใช้เร็วไปมันจะ มันจะหมดไปนะ เพราะว่าในตอนนี้คือเรามีโดเมนแค่ ตัวเดียวแล้วนะครับ มา โดนตีมเลย แล้วเปิดมาโดนไม่ตาย แต่น่าจะไม่เจ็บมาก ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเว้ย เออ ยี่สิบเอ็ดล้าน ตีไปนี่ นี่ นี่ นี่เนี่ย คือแบบ อยากเห็น damage ที่แรงกว่านี้ แต่ว่าผมทำได้แค่นี้จริงๆอะ คือ <laughs> ด้วยความที่นั่นแหละมันปลดทางเดียวอะ ถ้าสักสามเส้นทางมันก็จะตีแรงกว่านี้มากๆ แล้วก็ defense เนี่ยมันก็จะแบบถึกขึ้นเยอะนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะ กับการรับ damage ช่วงต้นเกม อืม โอเค Attack เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ส่วนตัวฟรีเซอร์ตัวนี้ก็ สามสิบสาม ล้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมหมัดตรงหน่อย ไม่ แล้วก็อีกกี่ที อันนี้ตีปกติ แล้วก็ไม้ตาย ผมจำไม่ได้ว่าถ้าเกิดยืนเป็นตัวร้ายทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นความสามารถอะไรนะฮะ แต่ว่าลด attack ไปแล้ว คือแบบไม่ได้เกิดแน่นอนอะไอโกคู นี่ แล้วก็อีกทีหนึ่งมึงลดไปอีก <laughs> มึงลดไปอีกเลยไอ้น้อง คือหน้ามีโอโอเมก้าชนอนสีแดงอีก ลด attack ศัตรูไปอีกนะฮะ แล้วก็ตัวละครนี้ก็ลดได้เช่นกันนะ ตีไปก่อน เออ แล้วก็ลด attack คือแบบ ถ้ามันเจ็บก็ให้มันรู้ไปเออ โอเค เรามาเลือกกันดีกว่า ว่าจะให้ฟรีเซอร์ตัวนี้ยืนไง แต่ว่า ตอนนี้ defense เจ็ดแสนเก้าเลยเหรอ อืม ให้ใครยืนดิ ฟรีเซอร์ตัวนี้ก็ได้มั้ง น่าจะไหวอยู่ เอ๊ะ แล้วก็ฟรีเซอร์ตัวนี้ก็ยืนด้านหลังไปนะครับ นี่แทบจะกลายเป็นทีมฟรีเซอร์ไปเลยเนี่ย ถ้ามีสีเขียวด้วยก็คือแบบ เกือบจะเต็มทีมแล้วอะ ตีไป แต่นี่ไม่มีลด attack นะ แต่ก็น่าจะไหวแหละ อืม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวของฟรีเซอร์ตัวนี้จะรับ damage จากโกคูได้หรือเปล่า โอเค มีการมีลด damage โดนแม้ตายมาเลยจ้า ไหวไหมเพื่อน เข้ามา เอาเป็นว่า <laughs> น่าจะไม่ได้เห็นแหละ ไอ ไอเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ถ้าเกิดได้เห็นได้เห็นในช่วงที่แบบมันยืนตำแหน่งสองกับสามเนี่ย ผมว่าน่าจะ damage แรงมากๆเลยนะนะ แต่ก็รอดูก่อนนะครับ ตอนนี้คือมันเพิ่ม attack ไปเยอะแล้ว แต่ว่า มันก็น่าจะไม่ไหวอยู่ดีอะศัตรูอะ อืม ยังคงตีไม่เข้านะ คือมันเพิ่ม attack เราก็ พยายามลด attack มันไปเรื่อยๆเนี่ย ก็น่าจะได้เห็นอยู่แหละ โอเค ซัดไปอีกทีหนึ่ง ลด attack ไปนะฮะ ตอนนี้คือ อ่ะ มันขึ้นว่า debuff ลด attack แล้ว เพราะว่าตอนแรกมันขึ้นเป็นเพิ่ม attack อยู่ไงเราก็ลดไปเรื่อยๆเนี่ย โอเคใน turn นี้เราก็มี support เพิ่มนะฮะจะเรียก support เพิ่มไหม support อีกตัวหนึ่งแล้วกันใน turn นี้เราสามารถใช้ความสามารถเมื่อยืนตำแหน่งสองหรือสามได้แล้วนะครับก็ฉะนั้นจะให้ตัวละครนี้ยืนตำแหน่งหน้าไป เพราะว่ามั่นใจในความสามารถป้องกันมากๆ <laughs> เพราะว่าเราลด attack มันไปเยอะไงคือโอเมก้าเชลอนมันก็ลดไปแบบเยอะมากๆแล้วอะจาก passive อะ นี่ผมจำผิดปะเนี่ยถ้าจำผิดนี่ก็ต้องขออภัยนะฮะแต่ผมเชื่อว่ามัน มันได้แหละนะ อืมโอ้โห <laughs> มันไม่เจ็บจริงๆนะเนี่ย อืมฟรีเซอร์โจมตีไปเลย นี่แน่ เอานี่ไปชิมติดเครไปเพราะว่าการันตีแล้วก็อีกทีหนึ่งนะฮะ นี่โจมตีแบบต่อเนื่อง ไม่หยุดไม่หย่อน เตะไปอีก แต่ตีตั้งนานเลือดลดแค่นี้เหรอ แต่ก็ดีจะได้แบบเห็นพลังแบบเต็มประสิทธิภาพนะฮะ โอเคกูโดนไม่ตายแล้วแต่ว่าหลังจากที่ได้ ยิงไม่ตายไปแล้วอ่ะ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว มาสี่สิบเอ็ดล้านนะครับ มันต่างจากเมื่อกี้ไหม เมื่อกี้คุ้นๆนะ <laughs> คุ้นๆนะ โอเคไปอีกทีนึง ก็มันโผล่มา turn แรกอันนี้ turn ที่ห้าก็ถูกต้องนะแต่รู้สึกว่ายัง ยังไม่มากพอนะครับ แล้วนี่เบิ้ลบ่อยจังอะ โอเค เลือดมันลดไปเยอะแล้ว แต่ว่า debuff ลด attack มันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยว turn หน้าก็เพิ่มใหม่ก็ได้ ไปเลยโอเมก้าเชลอน อืออีกที ไม่ใช่ไม้ตาย อีกทีหนึ่ง นั่นแหละ พลังโจมตีหายไปค่อนข้างเยอะเลย โอเคก็มาถึง turn ที่เจ็ดแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาดูพลังกันนะว่ามันจะทำได้มากแค่ไหนนะครับตอนนี้ defense อยู่ที่หนึ่งล้านเลยนะนะ ก็เพิ่มมาเยอะมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ แข็งแกร่งแค่ไหนนะครับโอ้โห ได้ห้าลิงก์เลยเหรอเดี๋ยวนะอันนี้คือลิงก์อะไรอ่ะ อืมลด defense กับเพิ่มคี จำเป็นไหม ไม่นะฮะโอเคก็เลือกได้ไม่ยาก มา เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดยืนตำแหน่งสามจะตีเท่าไหร่นะครับ แบบไม่มีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะนะ มา เข้ามาเลย <laughs> แล้วเข้ามาจริง เออโอ้โหโดนแค่นี้เหรอ ทำได้แค่นี้เหรอฮะ อ่ะ เข้าเท่าไหร่รอบเนี้ย สี่สิบห้า เออคงไม่ได้เห็นแล้วแหละ <laughs> มันทำได้มากสุดคือ แปดหมื่นสองพัน อะเมื่อกี้ อื้อหือติดเคลียร์ไป แล้วก็อีกทีนึงนะฮะ นี่ก็ stack attack เพิ่มอีก การันตีครี ตีแบบติดครี อืมมีไหมไม้ตายครั้งที่สามครั้งที่สี่อ่ะ ขอแบบเน้นๆเนี่ยเข้าเข้าเบ้าหน้าเลยอ่ะ แต่ขอเปิดก่อนแล้วกัน ไอ้ มีไหม โอเคลดแท็กไปอีกมันคง ทำอะไรเราไม่ได้จริงๆแล้วแหละ แต่เมื่อไหร่ขอแค่ดูตัวเลข damage ก็เพียงพอแล้วนะครับ คือถ้าเกิดแบบอยากเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คงต้องเอาไอ้โบลี่สีแดงมาเหมือนเดิมอะ <laughs> ตัวตัวนั้นมานี่คือเลือดต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ นี่ ไหน Golden Freezer ตีเท่าไหร่ ห้าสิบห้าล้านเลยนะ นี่ปลดหนึ่งเส้นทางนะครับเนี่ย เลือดไม่ต่ำด้วย ถ้าเลือดต่ำกว่าเท่าไหร่อะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใน turn ที่เจ็ด จะตีเท่าไหร่ คือน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านได้ปะน่าจะประมาณนั้นแหละ โอเค ก็ได้เห็นความสามารถของตัวละครนี้ในแบบ turn ที่เจ็ดไปแล้วนะครับ ในทีมของอ่า Battle of Fate นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสามารถของ อาร์ Golden Freezer สีฟ้า อี ซี เอ ตัวนี้นะครับ ก็สำหรับผมนะ โดยรวมเป็นตัวละครที่ดีขึ้นเยอะมากๆ ถึงแม้ว่าจะปลดแค่หนึ่งเส้นทาง แต่ว่ามันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีมากๆเลยนะนะ แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถแทงให้เพื่อนในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆ แบบดีสุดๆเลย เพราะว่ามีการลด damage ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ defense ตั้งต้นของมันเนี่ย ก็ไม่ได้แย่เลยนะครับ คือแบบมันเยอะมากๆนะ แล้วก็เรื่องทีมเนี่ย ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้โชว์ความสามารถทีม Movie Boss ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าจากที่ไปลองมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทีมที่ดี แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เล่นสนุกเท่ากับทีม Omega Shenron หรือว่า Battle of Fate ที่เป็น Go Freeze สิบ ปีนะครับ แต่พูดในภาพรวมผมมองว่าทีม Movie Boss ในตอนเนี้ยมันก็ยังดูโอเคอยู่ เพราะว่าหลายๆตัวละครคือมันเก่าก็จริงแต่ว่ามันก็ยังเล่นได้ ส่วนในทีมอีกสองทีมที่ผมได้พูดถึงไปคือทีม Omega Shenron แล้วก็ทีม Battle of Fate เนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นตัวละครใหม่มากๆนะครับ มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยมันดูเก่งแบบเล่นสนุกแล้วก็มีความตายยากนิดหนึ่งนะนะ อันนี้ก็คือในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวละครนี้แล้วก็ทีมหลายๆทีมที่ผมได้พูดถึงในคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับผม นี่ผมจะรีบพูดไปไหนเนี่ย